เฮ้ย <laughs> มันเดินหนีเลยโอ้ยเกม
ทำไมกูต้องเป็นคนขับไว้เนี่ย
มันเป็นเกมใน Steam ใช่ไหม
ใช่
แต่เรามาเล่นใน Roblox เพราะว่าเราไม่มีตังค์
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยมีพระด้วยเฮ้ยไอ้ภูเป็นคนขับอ่ะเนี่ยไอ้ปิ้นนั่งหลัง
แล้วก็
หัวล้อละไอ้ จะ เปลี่ยนอวตารเป็นปกติอะพวกแม่งไอ้ แม่งบังการจราจรกูมองไม่เห็นหน้าข้างหน้า
<laughs> เอ้ย
อะไรดีแล้วไปมึงก็ไปเห็นผีเออไม่ดีอ่ะ
เฮ้ยไอ้ปิ้นต้องเห็นผีด้วยไงมันจะได้กรี๊ดด้วย มันจะได้ตกใจด้วยใจด้วยกันล่ะ
เอาเกมไหมเอาเกมกูเปลี่ยนเดี๋ยวกูเปลี่ยน
ไม่ต้อง อันนี้ก่อนอันนี้ลองก่อนลองเชิง เอาเลยเอาเลยภูขับไปเลย
กดตัว E ได้กด
เฮ้ยเหี้ยเกือบแหกโค้ง
ขับเลยขับเลย ตรงไปเลยตรงไปเลย
ตัว E
ขับ รถขับโคตรช้าเร็ว
วันนี้เราจะขับรถไปไหน วันนี้เราจะขับรถไปไหน
ไปเที่ยวเรียน
กูกดตัว
โอเค
เอาเกมเนี่ย
อะไรนะ เฮ้ยกดอะไรอ่ะ
กดตัว E ได้กด E
เฮ้ยโอ้ยโอ้โหไอ้เฮียไม่ต้องเปลี่ยนอวตารแล้วภูไม่ต้องเปลี่ยนอวตารแล้วภูอ่ะกูยืดเลยอ่ะขอดูหน่อยดิ
ตัว E
ไปไหนเนี่ย
ไปไอ้เฮียปิ้นหันหลังไปเจอปิ้นเอ้าไปไหนดีไปขวาแล้วกันนะ
ไปอ๋อไปขวา
ไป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  ขวาร้ายซ้ายดี
เฮ้ยงอกดาร์กโซ
เฮ้ยดักโซพอง
ดาร์กโซ
ไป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 
เปิดเพลงได้ด้วย
เฮ้ยภูติดลิขสิทธิ์เปล่า
ปิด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  เกือบกูติด
กูว่าติดเราปิดดีกว่าโอเคโอเค
กูติดติดวันแรกเนี่ย
ยืดคอไปยืดคอไป
ไอ้เหี้ยพวกปีก
เย้เก้นี่
ไอ้พวกมึง
เฮ้ยนั่นวัดปะนั่นอะ
มึงตัดปีกทิ้งไงนะไอ้เหี้ยปีกบังกู
โอเคโอเคโอเคไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดกูหุบปีกได้ปะขับรถชิวๆขับ
หูเหี้ย
ปิดตัวเลยวะ
รถชิวๆ
กูหูเหี้ยตอนนี้กูก็ยังเห็นปีกมึงทะลุหน้าต่างแล้วกูมองไม่เห็น
ใช้ตาที่สามมองแล้วกันเนาะ
มันเขียนว่าอะไรวะ
นะ
เลี้ยวขวา
เฮ้ย
หากมีอะไรผิดปกติให้เลี้ยวขวาอ๋อไม่มี
อ้าวเราเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวซ้าย
ตะกี้เลี้ยวคือไม่ได้อ่านเลยเลี้ยวไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันจับผิดปะเกมจับผิดเหรอ
ใช่
เออใช่
เฮ้ยเพิ่งรู้กูนึกว่าขับเที่ยวไปเรื่อย
อ่านไหมมันต่อ
ไอ้เหี้ยฟุกไอ้
มีอะไรไหม
ๆบางจาก
เฮ้ยศาลเจ้าเปลี่ยนอะผิดปกติไหมนับว่าผิดไหมศาลเจ้าเปลี่ยนที่
กูจำไม่ได้อะไรเลยกูจำอะไรไม่ได้เลยเอาไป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 
ศาลเจ้ามันอยู่ตรงนี้
กูจำได้แต่วัดอะ
เฮ้ยไม่ผิดปกติแล้วผิดปกติแล้วผิดแล้ว
ถ้าเกิดว่ามันปกติเราก็ไป เฮ้ย ศาลาศาลา ตีหนึ่ง
กูไม่สามารถช่วยอะไรพวกมึงได้คือตอนนี้คือ กูเห็นปีกไอ้เหี้ยฟุก
มึงระวังผีมึงระวังผีนั่งข้างๆนะปิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่งข้างๆไม่เป็นไรกูรู้สึกไม่เหงาแต่ไอ้เหี้ยคนข้างหน้าแม่งบังทางกูหมดเลย
ถูกป่ะถูกไหมวะไม่ถูกอ่ะ
ไม่ถูกกูว่านาฬิกานี้น่าจะเป็นแบบว่าเป็นบอกด่านปะโอเคขวาศาลา
ไม่ต้องเป็นแสดงว่าต้องเป็นผีอย่างเดียว ไม่มีวัดเอากูเห็นได้ตรงนี้มีวัดเลย
ปิดไปเอ้ยจอดดิจอดดิจอดดิ อ๋อกล้วยกล้วยไปต่อเลยไปต่อเลยถ้าเป็นเกมแนวนี้ด่านแรกจะไม่มีอะไรเสมออันเนี้ยเราจะให้เราจำเว้ยกด
เปิดไฟได้ด้วย ฝั่งมีอ่ะ
Q เพื่อซู ซูม
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอะไรนี่ อุ้ยผี <laughs> ซูมเลย
ไม่ถอย
กูถอยเข้าเลย
<laughs> โอเค ผ่าน
ตกใจหมดเลย
ไม่ปกติแล้วมันมีคนเดิน
ไอ้เหี้ยมัน
มันมีลุงเดินลุงเดิงลุงเดิงคืออะไรวะ เอ้าอุ้ยเอ้าไอ้เหี้ย
ว้าย
<laughs> มึงจะขับไหลไปทำไม <laughs> ไอ้เหี้ยเอาขึ้นสวรรค์เลย
กูขับชนลุงอ่ะกูขับชนลุงปินไอ้ปินอยากขับไปปินอยากขับไป
อยาก
ขับยังไงอ่ะคือเราจะเปลี่ยนที่น่ะเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
นี่มันเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้เหรอ
แล้วก็ make driver นี่เออนี่กูให้ปินแหละ
อ๋อโอเคตัวมึงใหญ่มันต้องนั่งหลัง
เดี๋ยว
อ๋อ
ไปเที่ยว
อ๋อนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อ
เอาบักเอา
อ๋ออ๋อ
เอา
อ๋อ เอาขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆอ๋อ
ไอ้ เหี้ยปินมันเท่ไอ้เหี้ยปิน
เอ้ ย
ไอ้เหี้ยบักแตก
เอาบั๊กเลยเอาเกมบั๊กเลยอ้าว พวกพี่อิสระและไอ้น้อง
มึงถ่ายเก็บไว้ลงด้วยไอ้มึงบังแหละ
เอ้ยโอ้โห
มึงถ่ายไว้ถ่ายไว้
ศพขับรถอ้าวบั๊กเลยรีเกมดิไอ้เหี้ย เฮ้ยครั้งนี้ไอ้ปิ๊นเป็นคนขับ <laughs> ไอ้เหี้ยแซมด้านขวาเป็นวัดใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้มีศาลาด้านขวาแล้วก็วัดอยู่ด้านขวาแล้วด้านซ้ายมีอะไรวะ ทำไมเหมือนด้านซ้ายไม่มีอะไรวะกูจำได้ว่าก่อนหน้านี้ด้านซ้ายมันจะมีศาลาศาลาหนึ่งแต่ด่านแรกคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่ รอบแรกไม่มีอะไรรอบแรกไม่มีอะไรดิ
โอเคงั้นก็ขับผ่านเลย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอย่าแหกโค้งนะ
ซ้ายคือไม่มีอะไรผิดปกติส่วนขวาผิดปกติใช่ไหม
ใช่
โอเค
ใช่
จำขึ้นใจกูเข้าใจแล้ว อ้าวมาไหนดูหน่อยดิ กูจำได้แล้วเกมง่ายๆจะตายเนอะ อันนี้กูว่าไม่ปกติแล้วศาลามันเรืองแสงศาลามันแดงศาลามีไฟสีแดง
เออ ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยไม่ต้องถอย
ไปเลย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 ไปเสร็จเจอทางแยกเลี้ยวขวา อันนี้เราไม่ได้มาปัดเราไม่ได้มาเที่ยวกันเหรอเนี่ย เรามาทำอะไรเนี่ย
เราทำอะไรวะ
ไอ้ปิ้นหันคอมาด้านซ้าย หันคอมาด้านซ้าย กูกำลังจะมองหน้ามึง มองหน้าซูมเข้าไปที่หน้า เงี้ย
ไอ้ปินไอ้ปินไอ้ปินไอ้เหี้ยปิน
อ้าว
กู
ไอ้ปิ้นแหลก
ให้ กูให้กู
เฮ้ยไอ้ปิ้นมันแหลกไอ้เหี้ยให้
ไอ้เหี้ยปิน ไอ้
เอาคืนสวรรค์เลย
ไม่แหกโค้งไอ้เหี้ย
กูว่าอยู่ว่าอ้าว
อีกแล้วเออ
เราจะขับทางนี้เลยใช่ไหม เราขับไปทางนี้ดิ
อ๋อ
ไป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 โอ้โหไอ้ตัวเรามันห้อยตรงเต่งตรงเต่งเงี้ย
มันจะเล่นยังไงวะ
โอเคโอเคเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เฮ้ยเลี้ยวผิด
เอ้ยเหี้ย รถเรามันทะลุป้ายเลยเนี่ยไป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 
เออตอนนี้เผื่อแบบเผื่อจะ reset ให้
เออเผื่อจะได้อุ้ยเอา
เอ้า อ่า อ่า
เอาไปแต่รถเอง
เอาจบแล้วเกมไอ้เหี้ยเกม
เฮ้ยเกม ไอ้เหี้ย reset ได้ไหม reset ไม่ได้ไอ้เหี้ยรีใหม่เลย
ออก
โอเคเช็คสมาชิกพร้อมหรือเปล่าปิ้นโอเคปิ้นแม่งชะเง้อออกไปคนแรกเลยมาด่านแรกก็คือต้องจำมีป้ายบางกอกชี้ขึ้นด้านขวามีศาลาหนึ่งด้านซ้ายมีศาลาอีกขวามาก่อนซ้ายโอเค
บอก อ่ะ
จำไว้แล้วก็
กวีวัฒน์กับกล้วย
ต้นกล้วย มีกล้วยหนึ่งหวี แล้วก็ด้านขวามีวัดโอเคจำได้ละเฮ้ย
แล้วก็เป็นภูเขา
เราปิดไฟได้เปล่าวะ เฮ้ยปิดไฟได้ด้วย
ไปได้
ปิดไฟได้ด้วยงั้นปิดไฟเลยแล้วกันเพื่อความอรรถรส
ปิดไฟยังไงอะ
เอาเมาส์ไปชี้หลอดไฟตรง หลังคารถอะแล้วมันก็กดคลิก
ข้างบน เออไปแล้วไปแล้ว
เอาไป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 ป้ายบางกอก บางจาก
ทางเกาะ
ด้านขวามีศาลาด้านซ้ายก็มีศาลาโอเคขวามาก่อนซ้ายเอาดูขวาด้วยเดี๋ยวกูดูซ้ายให้ ดูที่ต้นกล้วยมีอะไรไหมมีผียืนข้างๆต้นกล้วยเปล่าไม่มี
เฮ้ยเฮีย
โว้ยเชี่ยงูเหลือม <laughs> งูเหลือม
ไอ้เปิด งูเหลือมแบบไอ้เหี้ยตะปูมาต้นไม้ไม่ใช่เหรอ
มัน texture มันเหมือนงูเลยอะ งูหรือกิ่งไม้วะแต่มันเหมือนงูนะ
ไอ้เชี่ยงูเหลือม กี่ตัววะไอ้เหี้ย
เรียกงูสองตัวงั้นไปเลยไม่ปกติแล้วไอ้น้องศาลาด้านขวามาก่อนโอเคศาลาด้านซ้าย มาก่อนเฮ้ยมาหลังพูดผิดไหนดูดิขอดูศาลาหน่อยดิศาลามันต้องมีอะไรแปลกๆไม่มี
กดตัว Q กดตัว Q ซูมได้นะ
ใช่ใช่กดซูมอยู่โอเคดูวัดด้วยเดี๋ยวกูดูต้นกล้วยให้
โอเควัดปกติ
ต้นกล้วยไม่มีอะไรแต่กูมีความรู้สึกว่าทางมันยาวปกติอะเฮ้ยโอเคกูคิดไปเองบางกอกอ๋อไม่ใช่บางจาก
วัดปกติ
ศาลาด้านขวา
ปกติ
ปกติศาลาด้านซ้ายด้านซ้ายไม่มีอะไรมีลุงไหมมีลุงข้างทางไหม
ก็ไม่มีลุง
ไม่ ปกติ ปกติ
ก็
จริงจริงปะเนี่ย
จริงเปล่า
เอ้ย
รอดูสามแยก
เชื่อเราเชื่อเราเชื่อในตัวพวกเชื่อในตัวพวกเราเว้ยเชื่อในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเอง
รอดู
ปกติปกติ ปกติ
เจ็ดเคดีว่ะ
เชี่ยเราขับรถมายันตี 3เลยเหรอเนี่ย
ขับ
ตี 4แล้ว
ขับไปทำอะไร
บางจากเหมือนเดิมเหมือนเดิม ศาลาด้านขวามาก่อนถูกต้องขอดูศาลาตรงซ้ายหน่อยดิ
เนี่ย โอ้ยลุง
เฮ้ยเฮ้ยลุงลุงลุง
เฮ้ย
What the fuck
ไอ้ที่ใจจะ
<laughs> มัน
เยักเล่ไอ้เหี้ยวิ่งไปดาวเสาร์เลยไอ้เหี้ย
กำลังจะพูดเลยมันวิ่งท่านารูโตะเปล่าวะ
โอเค
เฮ้ยก็แค่ตกใจ ก็แค่ตกใจ
เอ้ยเฮ้ยแบบว่า
รอดแล้วรอด
มารันนี้แบบว่าดีมากเลยอะ
เออ
ง่ายเกินไปแล้วเนอะไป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 ป้าย บางจากเหมือนเดิม ศาลาด้านขวา
ขวา
โอเคเหมือนเดิม
ปกติ
มีไฟอะไรเหมือนเดิมศาลาด้านซ้าย ซูมซูมเลย
ใครพี่ผ่านพวกกูอีกวะ
ศาลาด้านซ้ายปกติ
อย่าขับไวเกินนะบอกว่าเผื่อ
อะไรตรงกลางวะนั่นน่ะ
อะไรอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันมีหัวกะโหลกบนวัด
จริงเหรอ
เชี่ยโอ้โหโคตรใหญ่เลย
เออใช่ใช่ใช่
ไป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 กลับกลับกลับ
โอเคโอเคโอเค
กลับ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 อะไรวะไม่ใช่กูหมายถึงให้เลี้ยวขวา
กลับไปไหน กลับไปไหน
กลับไปดูกะโหลกไงใช่ของจริงหรือเปล่าขอดูหน่อยดิขอถ่ายรูปหน่อย ขอหวยหน่อย
เดียวเลย
หวยงวดนี้เนาะออกอะไร
อ่ะ
เอาขาวเลยเอา6 โมงเช้าแล้ว
เอายังมีอีกเหรอเอาไปเลย
อ๋อยังมีอีกเหรอกูนึกว่า6 โมงเช้าแล้วไปเลย
เอาดิเอาดิเอายาว
แล้วเราต้องขับให้8 โมงเช้ามันง่ายอะเอามาเลยมาเลยมาบางจากด้านขวา
เอายาวเลยดิ
ศาลาด้านขวาเป็นไงบ้างปกติ
ปกติ
ศาลาด้านซ้ายไม่ปกติมันมีอีลาตีอยู่ อีลาตี
วิ่งตาม
อีลาตี
จะวิ่งตามไปปะดูดิวิ่งตามอ่ะวิ่งตามอ่ะ
ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งมันมองมันมองอีลาตี โอเคไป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 
อีลาตี กูต้องเป็นที่หนึ่ง
กูต้องเป็นที่หนึ่งไม่ต้องเป็นหรอกไปเลยไปไปเลยชิวๆ
คือถ้าแม่งมีวิ่งตามเลยยี่หลอนไอ้เหี้ย
ปิดขอดูหน่อยดิเดี๋ยวมันวิ่งตามเปล่าวะเดี๋ยวกูดูหลังให้อะพวกมึงขับไปเลย เฮ้ย
สภาพ
รอดปะ
สภาพใหญ่สปีดนี่จะ จบยังไงจบยังไงเอ้ย
ยังไม่จบมีเหรอเอาไปไปดิเอา
มีเรื่อยๆเลย 7 โมงเช้าแล้ว ไปเช้าแล้วปุ๊บไอ้ยมีโหมดด้วย
อุ้ยเช้าแล้ว เหลือเอา
โอ้ยเฮีย
เอาจบแล้วเหรอ
เอา เอาหมดแล้วเหรอ
เอาจบแล้วเหรอเฮ้ยไอปินยังยืดคออยู่เลยนะ
ไอ้เหี้ยโคตรดำเลยโคตรดำเลย ติเตอร์ ติเตอร์อย่างดำเลย
เฮ้ย
อ๋อทีมสร้างคนไทยหมดเลย
อ้าวขึ้นเครดิตเลย เรามาเผยแพร่กันมานี่เกมไทยนะเกมไทยเกมดีๆ
เออ จำได้ ตัวจะ